ฮัลโหล สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเทพหนึ่ง Gaming กันครั้งนะครับผมก็คลิปนี้อยู่กันกับ mod palworld อีกครั้งครับผมโดยจะเป็น mod ที่ช่วยเรื่องของการที่ Pal มันติดนะโดยที่ผมจะรวมมาสอง mod เลยทำคลิปเดียวสอง mod เลยนะครับผมเพราะว่ามันมันคล้ายกันอ่าคือ mod แรกก็คือ mod ที่จะช่วยให้ไอ้ Pal เนี่ยบางคนอาจจะเคยเคยเจอผมเจอบ่อยครับผมก็คือมันจะขึ้นหิวอย่างเงี้ยมันจะขึ้นหิวอย่างเงี้ยแล้วมันก็ไปติดอยู่ที่ไหนไม่รู้ครับผมแล้วมันก็จะขึ้นหิวอย่างเงี้ยส่วนอีกแบบหนึ่งก็คือมันติดครับผมเออมันไปติดที่ไหนสักที่แล้วมันก็จะไม่ไปไหนสักที่อย่างเช่นวัวชอบไปอยู่บนตู้คอนเทนเนอร์อะไรเงี้ยคือมันก็จะไปติดอยู่งั้นแหละเราไปเอาออกสักพักเขาก็จะไปติดเหมือนเดิมอะไรอย่างงี้นะครับผมก็คือสอง mod นี้เอ่อสิ่งที่จะทำคือเวลาที่มันเจอพวกเนี้ยเวลาที่มันเจอพวกเนี้ยมันจะเอาให้ไปเกิดใหม่ที่ Pal Box ครับผมเออมันก็อารมณ์ว่าถ้าเป็นเราเวลาเราเจอพวกนี้เราจะถอดมันออกจาก Pal Box แล้วใส่ใหม่ถูกไหมอ่าแล้วมันก็จะเกิดมาใหม่ก็คือไอ้ mod เนี้ยมันก็จะทำอย่างนั้นแทนเราครับผมนะโดยมันจะคิดมันจะน่าจะนับตามเวลาว่าไอ้ตัวนี้มันไปติดอยู่ตรงไหนทำไมมันถึงวนลูปอยู่ตรงนั้นอะไรอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปลองกันเลยอืมแต่ผมก็คงลองให้ไม่ได้เพราะถ้าเราเราไม่รู้ว่ามันจะติดไหมเราก็ดูแค่วิธีทำไปก่อนเนาะขั้นตอนแรกเหมือนเดิมครับผมให้ไปดูคลิปนี้สอนติดตั้ง ยู อี ซี เอส เอส เวอร์ชัน สามจุดศูนย์ คลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวผมก็จะลงลิงก์ไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมอ่าหลังจากลงคลิปนี้คลิปนี้คุณจะทำแค่ครั้งเดียวนะเออคุณจะทำแค่ครั้งเดียวเพราะว่ามันเป็นตัวที่ช่วยในการให้เราสามารถใช้ mod ได้ก็คือคุณจะลงกี่ mod ก็แล้วแต่คุณทำอันนี้ไปครั้งเดียวจบอ่ามากลับมาครับผมก็ดาวน์โหลดกันเลยสำหรับอ่า Hungry นี่ก็คือตัวนี้ครับผมที่เวลามันหิวแล้วมันไปติดเนาะดาวน์โหลดมาดาวน์โหลดตรงนี้นะกด slow download ครับผมอ่าโชว์เรียบร้อยอ่าอีกอันก็คือ stuck ครับผม stuck นี่ก็คือไปติดที่ไหนสักที่ก็ดาวน์โหลดมาเหมือนกันน่าจะลงเหมือนกันนั่นแหละแล้วก็เขาบอกว่ามันน่าจะใช้ได้ทั้ง Single แล้วก็อ่า Dedicate Server นะครับผมโดยที่คน host เป็นคนเดียวที่ติดตั้งเนาะแต่เขาก็ไม่ชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะเขาไม่ได้ test อ่าโอเคดาวน์โหลด slow download เหมือนเดิมครับผมแล้วผมจะไป test ยังไงถ้ามันไม่ติดวะอ่ะโอเคเอ่อผมดูก่อนปึ๊กแตกไฟล์ ก็จะได้มาสอง สองไฟล์นะครับผมก็คือตัวนี้เนาะ แล้วก็ ตัวนี้ อันนั้นคือ อันนั้นคืออะไรซับ อ่าแล้วก็ตัวนี้อ่าสองอันครับผมเดี๋ยวเราเอารวมไว้ที่เดียวกันก่อน ปึ๊ก อ่าสองอันนี้ จากนั้นก็อยู่ดูข้างในก่อนอ๋อโอเค อ่าก็ทำการ copy เลยครับผมสองอัน ถ้ามัน work จริงก็ถือว่าเป็น mod ที่ดีมากนะครับผมเพราะว่า ก็เหมือนมันช่วยแก้ bug ให้เรานั่นแหละช่วยแก้ bug ในเกมให้เราเพราะเป็น bug ที่เราเจอกันบ่อยสำหรับเอาติดเนาะอ่า ก็ copy ครับผมสองอันนี้ ปึ๊บแล้วก็เข้าที่ palworld เลย คลิกขวา Steam ขวาจัดการเปิดหาไฟล์ภายในเครื่องนะครับผม ปึ้งแล้วก็ Pal แล้วก็ binary นะ Win หกสิบสี่ mod ก็วางตรงนี้เลยครับผม ปึ้งอ่าเรียบร้อยเท่านี้ก็น่าจะเรียบร้อยละ ก็เราไปดูกันแล้วเราจะรู้ได้ไงก็ เราไม่รู้ว่ามันติดไหมอะ แต่ก็คือเนี่ยครับผม เราตอนนี้ถ้าคนดูมาถึงตรงนี้ก็คือคุณทำการติดตั้ง mod เสร็จแล้วนะสำหรับทั้งสอง mod ก็คือ ป้องกันการติดทั้งหลายเนาะติด หิวติดอะไรอย่างเงี้ย อ่าอย่าลืม backup ก่อนนะครับผมเดี๋ยวผมลงเข้านี้ดีกว่าอ่า เวลาจะลอง mod ไปก็อย่าลืม backup save เกมนะครับผมเดี๋ยวจะเข้าไม่ได้มีปัญหาขึ้นมาไฟล์เสียอะไรมาก็ร้องไห้นะผมบอกเลยเนี่ย แล้วเราจะรู้ได้อย่างไร ว่ามันติดหรือไม่ติด เอาอะไรวะ นี่เจอเจ็ดเทพไป เนาะว่าเรา ผมก็ไม่สามารถจะเทสให้ดูได้เพราะ ผมไม่รู้ว่ามันจะติดหรือไม่ติด นี่ขุดทิ้งขุดขว้างกันไว้ครับผมมันมืดว่ะ นี่อะไรอ่ะ อ่ากระสุน สงสัยจะโดนเลทครับผมอ่ะของเต็ม โอ้โหชุดใหญ่ไฟกระพริบ อ๋อ ตัวนี้เป็นตัวที่เราลงทดสอบ mod เสกของครับผม ของกันเลยเต็ม รับก่อน หมายถึงบ้านนี้มันไม่มีอะไรให้มันติดอ่ะ ก็ไม่รู้อ่ะต้องไปลองกันเองครับผม ยิ่งใครที่แบบบ้านรกๆคือบ้านหลักผมก็ไม่รกอ่ะ ผมไม่มีบ้านที่มันติดอ่ะเออพูดกันง่ายๆนะ ตอนนี้ เซฟเซฟใหญ่ผมก็บ้านมันโล่งๆอ่ะครับผมเนี่ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรให้แบ่งติดเลย ก็งั้นก็น่าจะประมาณเท่านี้ครับผมไปลองใช้กันดูแล้วก็ได้ผลยังไงก็ มาแจ้งกันด้วยนะครับผมก็เนี่ยง่ายๆครับคือถ้ามันติดนะครับผมถ้ามันติดเนาะอย่างเช่น อ่าไอไอค้างคาวค้างคาวนี่ไม่ค่อยติดอ่า ไอไอตัวกวางเนี่ยตัวกวางเนี่ยมันอาจจะไปยืนอยู่บนต้นไม้นี่ครับผมเออมันจะไปยืนอยู่บนต้นไม้อย่างเงี้ย แล้วมันก็ติดอย่างนั้นนะงานการก็ไม่ทำแล้วก็ติดอยู่งั้นครับผม พอไอตัวหมดนี่มันจับได้ว่าไอตัวเนี้ยงานการไม่ทำยืนอยู่อย่างนั้นวนลูปอยู่ตรงนั้นนานแล้วนะ หมดมันก็จะทำการ ถอดครับผมไม่ถอดกวางแล้วก็ใส่ใหม่ แค่นี้เลยครับผม กวางก็จะไม่ติดแล้วกลับมาละอะไรอย่างนี้นี่คือการทำงานของตัวหมดเนาะ หมดทั้งสองตัวก็คือตัวนึงติดอีกตัวนึงค่าคือติดเหมือนกันแต่ติดแล้วหิวแล้วมันจับได้ว่ามีกับตัวไหนหิวแล้วติดอยู่ตรงไหนสักที่มันก็ทำการถอดและใส่ใหม่อะไรประมาณนี้ครับผม ก็น่าจะมีแค่นี้กับหมอตัวนี้ ไงก็ไปลองใช้กันดูครับผมก็ขอบคุณที่รับชมสวัสดีครับ